สีน้ำปลาร้าไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เหตุผลเพราะว่าปลาร้าน้ำเนาะ เขาก็จะเค็ม มาชิมหน่อยดิมาชิมหน่อยดิ ยาตั๊กแตน ลาบเก่าเหลือเมื่อวาน มากินข้าวกับยายจ๋าเลยนะคะพี่น้องคะ ว้าว สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 29 นะคะ มาพี่น้องจ๋า ตอนเช้าเข้างาน 11 โมงวันนี้ล่ำกินข้าวตั้งแต่ 8 โมงกว่าเพราะเวลาทำเสร็จแล้วมันก็หิวว่าหมกผักขมค่อยเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หุงข้าวเหนียวด้วยเนาะ เฮ้ย อยากให้ดูใกล้ๆหน้าตาเป็นจังได หมกผักขมน้ำปลาร้า มาจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ยแล้วก็ย่าตั๊กแตนเนาะมีลาบเหลืออยู่เมื่อวานนิดนึงใส่ตู้เย็นไว้ กินสิคะ <laughs> เป็นยังไงกินอาหารเช้า ตั้งแต่8 โมงวันนี้ เข้างานสายถ้ารอให้ทำตอนเย็น มันเหนื่อย แล้วมันจะไม่มีแรงนะคะ บอกเลย หอมผักขมที่แบบเก็บขึ้นมาใหม่ๆนะคะ เผ็ดด้วย พี่น้องจ๋า ตุ้ยค่ะ ตุ้ยผักขม ต้องกินกับน้ำพริกนะ เขาเริ่มออกดอก อ่อนๆแล้ว ไม่ต้องกินกับลาบ เหลือเมื่อวาน เมนูใหม่ หมูสามชั้น ผักขมน้ำปลาร้า สุดยอดอะไร เดี๋ยวจ๋ากินข้าวแต่เช้า <laughs> ทำแล้วอดไม่ได้พี่น้องจ๋า ทำแล้วอดไม่ได้นะไปดูสูตร หมกผักขมบ้านยายจ๋าเดี๋ยวพี่น้อง หญ้าตั๊กแตนเราก็ เริ่มออกดอกแล้ว ปลาร้าเนี่ยยังไม่ถึงนะเพราะว่าเรามันเป็นน้ำปลาร้าเนาะ ถ้าได้ปลาร้าต่อนนะคะมาสับใส่ให้นัวกว่านี้ อันนี้อ่อนปลาร้านิดนึง แต่ถ้าพี่ๆมาชิมเราก็จะบอกไอ้จ๋าหนักปลาร้าตลอด <laughs> เดี๋ยวจะต้องขับรถแวะไปฝากพี่ปองก่อน ตุ้ยพี่น้องจ๋า อยู่เมืองไทยมีแต่แม่ทำให้กิน มาอยู่นี่ ทุกอย่างทำเองนะคะ จะใส่กะทิหน่อยๆก็ดีนะ หมกนะ แต่ว่าวันนี้ยายจ๋าบ่ได้ใส่เด้อ หุงข้าวเหนียวก็แดะๆนิดนึงแฉะๆไม่แย่นะคะอากาศน้ำไม่ได้แล้ว <sighs> พี่น้องมื้อนี้ก็อีจุข้าวเหนียวเด้อ กินอาหารแบบนี้มันก็ต้องตุ้ยเข้าทุกคำมันมา เฮ็ดจังใด ไก่ทอดเด็กเมื่อวาน เผ็ดกำลังดี ข้าวเหนียวติดมือพี่น้องจ๋า เมนูลาบหลบไป หมกผสมหมกผักขมแซ่บยั่ว น้องติ๊กบอกลูกสาวน้อง แวะมาเอา วันนี้นางไปส่งลูกชายเนาะ หลานน้อยกลับบ้านหาพ่อละ ทำกินข้าวเหนียวแต่เช้าไม่หิวหรอกนะพี่น้องจ๋าไม่หิวเลย <laughs> มันแต่เช้า แต่เห็นแล้วมันก็ยากเห็นแล้วแล้วเนาะหอมๆใหม่ๆ บอกว่าเบิดจะเข้าซื้อหมดกระติบเลยพี่น้องจ๋า <laughs> กินผักขมเขาสิออกเป็นกินเนาะ แซ่บ ถึงแม้บ่ได้กินผักขมน้อย เราก็กินผักขม อันนี้แทนจ้า โอ้ย ข้อยอีจุกข้าวเหนียวเดี๋ยวมื้อเนี่ย มันไปเฮ็ดงานนะ <laughs> ข้าวเหนียวติดมือ กินแต่เช้า หมดไปแล้วหนึ่งหมก กลับมาเย็นนี้ก็มีอาหารแล้วนะคะ ดูฝรั่งจะชิมไหม แต่ถ้าเมียไม่มาเปิด ก็คงไม่มาตักชิมนะ ไม่กล้าก็เห็นแปลกๆ แต่ว่านะห่อหมกนี่นางจะ ห่อหมกปลาอย่างเงี้ยคอยดูนะเห็นเมียหมกทำไมเธอไม่หมกปลาให้ฉันนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูตอนเย็นอีกรอบว่านางจะกินไหม พอก่อนพี่น้องจ๋า ถามว่าอิ่มบ่ ยังกินได้อีกอยู่ บอกว่าบ่หิว เล่นกินไปสมกนึงเลย แซ่บอีหลี ถ้าผู้ใดยังบ่เคยหมกเนาะผักขมฝรั่ง บ้านค่อยเอิ้นผักขมพี่น้องมงเด้อ มีอยู่เขาคออันเนี้ย ถึงบอกว่าเห็นอันนี้นี่โดดใส่ตั้งแต่แรกเลยบ่รอถามไผ เพราะเราเคยกินอยู่บ้านเราเนาะ แซ่บอีหลีแซ่บแต่เช้า วันที่ 29 พฤษภา หมกผักขม ครั้งแรกในปีนี้ ไปเห็นแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้า ติดตามครัวต่างแดนเนาะอิ่มแล้วจ้า เบยมื้อนี้อีเฮ็ดงานไหวบ่จุกข้าวเหนียวห่าววอดวอดสวัสดกินแต่เช้าป่านนี้แหม <laughs> ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ โอ้เกียงอ่อนต่อน ถ้าเป็นมื้อแลงนี่สองหมกเลยเด้เนี่ย ถ้ารอบบ่ายเอา อันนี้มันเช้าโพด